ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ หลอนไดอารี่ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ บริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำโขง ชาวพี่น้องไทยลาวต่างใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย สายน้ำแห่งนี้เป็นที่หล่อเลี้ยงผู้คน ตลอดสองชายฝั่งแม่น้ำโขงและพื้นที่ใกล้เคียง จะปลูกด้วยพืชผักผลไม้มากมายทุกช่วงฤดู ไม่เว้นแม้แต่หน้าแล้ง เพราะมีแหล่งน้ำโขงคอยหล่อเลี้ยงพืชผักเหล่านั้นอยู่ตลอดทั้งปี เล็ก ชายหนุ่มที่เติบโตมากับแม่น้ำแห่งนี้ก็ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านริมฝั่งโขง ไม่ว่าจะเป็นทำสวน หรือออกเรือใส่มองดักปลากลางแม่น้ำโขง ส่วนสายทองผู้เป็นภรรยาก็จะคอยช่วยดูแลรดน้ำแปลงผักให้อยู่เสมอ ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีผักมีปลาไว้ขายส่งตลาดอยู่ไม่ขาด ในเย็นวันหนึ่ง ในขณะที่สายทองกำลังเดินถือถังลงไปตักน้ำที่แม่น้ำโขง เมื่อเดินลงไปถึงริมแม่น้ำเธอก็ถึงกับต้องหยุดชะงักตกใจ ก่อนที่จะทิ้งถังร้องวิ่งเสียงหลงมาหาเล็กผู้เป็นสามี
พี่เล็กพี่เล็กศพใครก็ไม่รู้ลอยมาติดอยู่ริมฝั่งพี่ช่วยมาดูหน่อยเร็วฉันกลัว
ทั้งสองรีบไปตามเหล่าชาวบ้านมาช่วยดู ปรากฏว่าศพนั้นคือร่างของไอ้ลอดเด็กในหมู่บ้านที่บ้านอยู่ติดริมน้ำโขง ห่างออกไปจากบ้านของพวกเขาไม่ไกลนัก สิ่งที่แปลกก็คือ ร่างของลอดไม่ได้ขึ้นอืดเหมือนคนที่จมน้ำตายทั่วไป แต่กลับซูบผอมซีดเผือดราวกับว่าไม่เหลือเลือดในร่างกายอยู่เลยแม้แต่หยดเดียว ส่วนข้อเท้านั้นก็เขียวช้ำ ทิ้งรอยกัดจากคมเขี้ยวของอะไรบางอย่างไว้ ผมว่าไม่ได้จมน้ำตายธรรมดาแล้วแหละแบบนี้ แต่ดีที่วันนี้น้ำไม่แรงไม่งั้นร่างได้หายไปกับน้ำโขงแน่ๆหลังจากครอบครัวของลอดได้จัดทำพิธีศพให้ลูกเรียบร้อยแล้วก็ได้ปรึกษาหารือกันถึงลักษณะการตายของลูกชายกับผู้คนในหมู่บ้านเนื่องจากเป็นการตายที่มีลักษณะผิดปกติ โยมเอ้ย อาตมาอยากให้พวกโยมระมัดระวังเวลาจะลงน้ำ ผีพรายแม่น้ำโขงมันได้กลับมาแล้ว ชาวบ้านต่างรู้ดีว่าผีพรายในแม่น้ำโขงแห่งนี้ จะคอยพรากเอาชีวิตผู้คนไปปีละคน แต่เมื่อ9 ปีก่อนมันได้จบชีวิตของคนไปถึง9 คนในปีเดียว โดยศพของทุกคนมีลักษณะการตายที่คล้ายกันหมด ผ่านไปหลายปีผีพรายก็ไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกนับเป็นเวลา9 ปีเต็ม ชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าได้ครบกำหนดที่มันจะออกล่าหาวิญญาณไปเป็นบริวารของมันอีกครั้ง ปีนี้มันจะเอาไปกี่คนล่ะหลวงพ่อ เราปล่อยมันไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมกับเพื่อนจะไปตามหมอผีมาปราบมันเอง เมื่อเล็กมีข้อเสนอดังนั้นชาวบ้านที่ไม่รู้จะหาทางออกเรื่องนี้อย่างไรก็เห็นพ้องต้องกันให้ลองดู เล็กกับเพื่อนไม่รอช้าออกเดินทางไปเชิญหมอผีต่างหมู่บ้านในทันที เมื่อไหว้วานพ่อหมอเสร็จก็กลับมาที่บ้านใช้ชีวิตตามปกติ แต่พอตกค่ำ เล็กได้เดินออกมาเข้าห้องน้ำนอกตัวบ้าน เขาก็สังเกตเห็นร่างสีดำยืนอยู่ที่บริเวณเรือหางยาวที่เขาเทียบท่าเอาไว้ แสงจันทร์ในคืนเดือนหงายสะท้อนกับแม่น้ำทำให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร่างนั้นคือหญิงสาวที่ยืนหันหลังให้กับเขา หญิงสาวคนนั้นมีผมยาวตกถึงกลางหลัง เธอยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นโดยไม่ขยับเลยสักนิด ด้วยความสงสัย เล็กจึงเดินเข้าไปเพื่อถามไถ่ ก่อนที่จะได้เอ่ยปากถามเล็กก็ต้องหยุดชะงักอ้าปากค้างเมื่อหญิงสาวได้หันหน้ากลับมาหาเขา ใบหน้าเน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็นราวกับศพขึ้นอืด เนื้อตัวเต็มไปด้วยเมือกใสดูน่าขยักแขยง เล็กที่เห็นอย่างนั้นก็รู้ได้ทันที ว่านี่คือพลายแม่น้ำโขงที่ผู้คนล่ำลือกัน
มึงกล้าดียังไง คิดจะเอาหมอผีมาปราบกู มึงรู้ฤทธิ์กูน้อยไปแล้ว
พูดจบผีพลายก็กระโจนลงไปในน้ำ ส่วนเล็กก็รีบวิ่งกลับเข้าบ้านด้วยความกลัวอย่างสุดขีด รุ่งเช้าเมื่อหมอผีเดินทางมาถึง เล็กก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดรวมถึงเรื่องที่เขาได้เจอเมื่อคืนให้กับหมอผีฟัง มันจะมีฤทธิ์เดชแค่ไหนกัน เป็นแค่ผีหรืออาจมาสู้กับอาคมของข้า หมอผีไม่รอช้าขึ้นเรือหางยาวออกไปกลางแม่น้ำโขงโดยมีเล็กเป็นคนขับเรือให้ พอออกจากฝั่งได้ไม่ไกลนัก หมอผีก็เริ่มเอาประทัดที่ถ่วงด้วยดินเหนียวขึ้นมาบริกรรมคาถา เสร็จแล้วก็หย่อนประทัดนั้นลงไปในน้ำ ไม่นานประทัดนั้นก็ระเบิดขึ้นเสียงดัง ผู้คนต่างจ้องมองมาจากริมฝั่งอย่างใจจดใจจ่อ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากเสียงของประทัด สุดท้ายหมอผีจึงได้ใช้เท้าจุ่มลงไปในน้ำและพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน มึงก็อยู่ได้แค่ที่ต่ำต้อยอยู่ได้เพียงแค่ใต้เท้ากูเท่านั้นแหละ อย่าริอาจมาเทียบอาคมกับกู พูดยังไม่ทันขาดคำ มือดำเมี่ยมก็โผล่พ้นน้ำขึ้นมา กระชากขาของหมอผีจนตกเรือจมหายไปกับสายน้ำ ข่าวการตายของหมอผีนั้นได้แพร่กระจายไปทั่ว แม่น้ำโขงในแถบนั้นจึงเป็นที่หวาดกลัวของเหล่าผู้คนในชุมชน จนทำให้หลายคนไม่กล้าที่จะออกเรือหาปลารวมถึงเล็กด้วยเช่นกัน แต่ก็ยังดีที่เขายังมีแปลงผักที่พอได้ขายส่งตลาดเพื่อจุนเจือครอบครัว ในช่วงเย็นของวันหนึ่งสองสามีภรรยาเล็กและสายทองก็ได้ออกมาทำกิจวัตรของพวกเขาช่วยกันเดินรดน้ำแปลงผักอย่างเช่นทุกวัน แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อสายทองได้เดินลงไปตักน้ำในแม่น้ำก็มีมือปริศนาจับเข้าที่ขาของเธอ สายทองร้องเสียงดังลั่นก่อนที่มันจะลากร่างของเธอลงไปกลางน้ำลึกและจมหายไปในที่สุด เล็กที่ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงรีบขับเรือหางยาวตามออกไปกลางแม่น้ำคืนเมียกูมาเดี๋ยวนี้นะไอ้ผีร้าย กูขอสาปแช่งให้มึงไม่ได้ผุดได้เกิด เล็กร้องตะโกนเรียกหาสายทองขับเรือวนไปมาอย่างบ้าคลั่งด้วยความเสียใจ เล็กที่จิตใจห่อเหี่ยวไร้ซึ่งที่พึ่งพา ก็ได้นำเรื่องทั้งหมดมาบอกเล่าให้กับหลวงตาได้รับฟัง หลวงตาที่ได้รับฟังก็เกิดความเวทนาจึงได้ตกปากรับคำที่จะให้ความช่วยเหลือ พอวันรุ่งขึ้นเหล่าชาวบ้านที่ทราบข่าวว่าหลวงตาจะลงเรือไปปราบพรายแม่น้ำโขงต่างก็มาเฝ้าดูกันเต็มแนวตลิ่ง หลวงตาสั่งให้เล็กขับเรือทวนกระแสน้ำไปจนสุดเขตของบริเวณหมู่บ้าน หลวงตามัดปลายสายสิญจน์เข้ากับก้อนหินพร้อมกับบริกรรมคาถาแล้วค่อยๆหย่อนปลายสายสิญจน์นั้นลงไปในน้ำอย่างช้าๆเหมือนกับกำลังใส่เบ็ดตกปลา ถ้ามันเริ่มตึงๆมือเอ็งก็รีบดึงขึ้นมาเลยนะไอ้เล็ก ไม่นานสายสิญจน์ที่เล็กถือไว้ก็เริ่มหนักขึ้น เขาจึงเริ่มสาวมันขึ้นมาท่ามกลางสายตาของเหล่าชาวบ้านที่คอยลุ้นอย่างใจจดใจจ่อ ผ่านไปได้สักพัก เล็กก็ได้ดึงกระชากอะไรบางอย่างขึ้นมาบนเรือ ร่างสีดำเน่าเฟะถูกมัดด้วยสายสิญจน์รอบตัวส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วแม่น้ำ
คิดว่ากูจะกลัวหรือไง พวกมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ไอ้เล็ก เอาสายสิญจน์มัดตัวมันไว้ให้แน่นๆแล้วเอามันกลับลงไปในน้ำ เล็กใช้สายสิญจน์ที่สาวขึ้นมา พันไปรอบตัวของผีพรายอย่างมั่วซั่วด้วยความหวาดกลัว เมื่อเห็นว่านางผีร้ายทำอะไรไม่ได้แล้ว เขาก็เอามีดที่พกมาด้วยจ้วงแทงเข้าไปยังร่างของผีร้ายนั้นด้วยความโกรธแค้นก่อนที่จะถีบร่างนั้นลงน้ำ ก้อนหินที่ก้อนเล็กเพียงกำปั้น เมื่อถูกลงอาคมโดยหลวงตาแล้วนั้นมันกลับหนักเท่าภูเขา เพียงพอที่จะถ่วงร่างผีร้ายนี้ให้จมลงสู่ก้นแม่น้ำโขงโดยไม่มีวันหวนคืน เมื่อเล็กและหลวงตากลับเข้าฝั่ง ก็ถูกต้อนรับโดยชาวบ้านด้วยความดีใจ และหลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครได้สังเวยชีวิตให้กับผีพรายแม่น้ำโขงอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีพรายแม่น้ำโขง หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ